โยมก็เลยมาถามว่าเอ้าหลวงพ่อทำไมถึงตีเณร
สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคำสวยแม่สวยสกลนครนะคะ
นะ ก็เถียง
ตอนนี้คุณแม่กำลังลงจากเขานะคะพ่อชี้ช้า
กันว่านี่ม้า เนี่ยม้าตัวเล็กขี่ไปได้มันก็ยังจะขี่อยู่เขาว่า
คุณแม่กำลังลงจากเขาภูด่านหลวงนะคะ
แล้วจะใส่ม้าเจ้าเดหลวงพ่อแต่นะ
นี่เห็นไหมครับ
ยังบ่ทันได้ซื้อโยมหวยก็ยังบ่ทันได้ถึง
แผ่นหินใหญ่เลย นะคะ แผ่นหินใหญ่มาก ตอนนี้คุณแม่กำลังลงจากเขานะคะ โอ้
ก็เขาไม่
วัดที่อยู่ก็จะเป็น
คือหวยยังบ่ทันได้ซื้ออยู่
ป่าขึ้นมาบนเขานะ
หวยยังบ่ทันได้ซื้ออยู่แต่ว่าเถียงกันว่า
เนี่ยคุณแม่กำลังจะลงเขานะคะ เพื่อจะไป
ใครจะได้ส่วนแบ่งกันละ
สงพญาเต่างอย ดูเถิบหินใหญ่ใหญ่นะคะ เขาชันมากนะคะ เขาชันมากนะคะนี่คุณแม่กำลังจากเขาช้าๆคุณพ่อ ช้าๆโขดหินใหญ่ใหญ่นะคะ ใหญ่มากแล้วก็ชันมากนะคะ ป่าไม้ ชุ่มฉ่ำนะนี่คือทางขึ้นเขาขึ้นวัดภูด่านหลวงนะคะ ทางขึ้นวัดภูด่านหลวงนะคะ โอ้โห ขึ้นเขาชันมากนะ กำลังลงเขากันตอนนี้ เป้าหมายก็อยู่ที่ พญาเต่างอยนะคะ พญาเต่างอย ทางที่มาก็กันดารนะคะ ต้อง ทางเข้ามาก็จะเป็น ดินแดงนะ ดินลูกรังสีแดงนะ กว่าจะถึงวัดหลวงปู่ก็ใช้เวลา นานพอสมควรนะคะ ขึ้นไปบนเขานะคะ ถ้าคนไม่เคยมาก็จะมาไม่ถูกเลยล่ะค่ะ ต้องคนที่เคยมา รู้เส้นทางนะคะถึงจะมาถูกนะคะ ดูทางมานะคะ ทางมาวัดจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่คือทางมาวัดนะคะ นี่คือทางมาวัดนะ นี่ทางอันนี้ลงมาแล้วนะคะ ลงมาจากวัดภูด่านหลวงแล้วนะคะ กำลังมุ่งหน้าสู่อำเภอเต่างอยนะคะ ตอนนี้ จะไปส่งพญาเต่างอยแล้วก็จะ กลับไป จัดของให้กับ FC นะ นี่ถนนนะคะ ถนนกันดารมากนะคะถนนกันดารมาก ทางเล็กๆนะคะ
กินกัน เรากินส่วน
อันนี้ลงเขานะคะ จะมุ่งหน้าสู่อำเภอเต่างอยนะคะ ดูเส้นทางนะคะ ดูเส้นทางนะคะ เล็กๆนะคะ ทางน้อยๆนะคะ ถ้ารถมาสองคันจะสวนกันไม่ได้เลยค่ะ สวนกันไม่ได้เลยนะคะ อันนี้คือทาง ขึ้น วัดนะคะทางขึ้นวัดภูด่านหลวง หลวงปู่เลวัดนะคะ ก็ยังเป็น ดินแดงอยู่นะคะ เป็นลูกรังอยู่ ทางก็ไม่ดีอุลุกขลุกขลักนะ แต่มาด้วยใจนะมาด้วยใจ มาด้วยใจนะคะมาด้วยใจ ใกล้พอสมควรนะคะขึ้นไปบนวัดใกล้เนาะพ่อเนาะ ใกล้มากนะคะ ต้องคนเคยมานะคะ ต้องคนเคยมานะคะ ที่ขยุกขยิกนี่คือทางนะคะ ทางเขาเรียกว่า ทางเกวียนนะคะเป็นทางเกวียนนะ เป็นทางเกวียนนะคะ ทางเกวียนเล็กๆนะคะ นี่คือเส้นทางเลยนะคะเส้นทางขึ้นวัด เส้นทางขึ้นวัดนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นวัดอยู่ในเขาลำเนาไพรนะคะ มากันสี่พ่อแม่ลูกนะคะ มีซันเดย์กับครูดอยมีคุณแม่กับคุณพ่อนะคะสี่คนนะ วันนี้มาครอบครัวนะคะมาครอบครัวมาทำบุญนะ ข้างหน้าสวยมากเต่า ร้อนมากเลย ใช่ อันนี้ทางก็จะเป็น ปูนละวันนี้มันสุกร์ ไกลมากนะคะไกลมากนะคะกว่าจะถึงวัดพระอาจารย์นะคะโอ้ไกลมาก
ตลอดทาง
ไกลมากนะคะ
ลองการเตือนตนเตือนตน
มีห้วยน้ำนะคะ มีคลองน้ำ ออกสู่ทุ่งท้องนานะคะ แต่ก็ยังไม่ถึงถนนใหญ่นะคะ ยังไม่ถึงถนนใหญ่นะคะ ยังอยู่ในเขตป่าเขาลำเนาไพรอยู่นะคะ มีห้วยน้ำนะคะโอ้ ล้อมรอบ ฝั่งนู้นจะเป็นทุ่งนานะคะ ท้องทุ่งนา ท้องทุ่งนา ไกลมากเลยนะคะ ไกลมากเลยนะคะ ไกลเนาะพ่อเนาะ กำลังเริ่มเข้าสู่หมู่บ้านแล้ว หมู่บ้านที่พระอาจารย์ลงมาใส่บาตรนะ ลงมาบิณฑบาตนะ <coughs> เข้าสู่หมู่บ้านแล้ว เป็นหมู่บ้านที่พระอาจารย์เรวัต ลงมาบิณฑบาตนะไกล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  ไกลมากเลยนะ ไกลมากเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไม่ถึงเส้นทางใหญ่เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่สวยไทยนิยมคามสวยค่ะขอให้ท่านมีแต่โชคนะคะกับ สวัสดีและก็ขอบคุณนะคะ